ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศเคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระเดชพระคุณ พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร เจ้าวาดวัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ และประธานสงฆ์ไทยคณะธรรมยุตแห่งประเทศเคนาดา
สวัสดี ท่านทั้งหลาย ที่เป็นพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าพระองค์ ได้ทรง วางพระพุทธศาสนา ให้แก่พุทธบริษัท พุทธบริษัทคือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทนั่นเอง ที่จะช่วยกัน รักษาพระพุทธศาสนา การรักษาพระพุทธศาสนานั้น ก็คือการรักษาตัวของเรา ในแต่ละบุคคล ที่จะเป็นบริษัทเป็นภิกษุบริษัทหรือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาบริษัท ก็คือการรักษาตัวของตนให้มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องใส การที่จะรักษาตัวของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสนั้น ก็ต้องคำนึงถึงความงาม ความงามคือกัลยา อาทิกัลยานางงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกัลยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานะกัลยานางงามในที่สุดคือปัญญา ทั้งสามประการนี้ เราก็จะต้องพิจารณาดูว่าตัวของเรานั้น ได้กระทำหรือบำเพ็ญ ทั้งงามทั้งสามประการนี้ได้อย่างไรบ้าง อาทิกัลยานางงามในเบื้องต้นคือศีลนั้น ก็คือศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227ศีลนั้นคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย บุคคลผู้ที่มีศีลเป็นเครื่องประดับนั้น ก็ถือว่างามมาก งามยิ่งกว่าเครื่องประดับอย่างอื่น อย่างที่ พระองค์ทรงแสดงว่ากลิ่นของศีลนี่หอมฟุ้งไปไกลมากกว่ากลิ่นหอมธรรมชาติหลายเท่า เพราะฉะนั้น ความงามของศีลนี้ จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่พุทธบริษัทจะพึงคำนึงถึง ไม่ว่าท่านองค์นั้นจะเป็นพระภิกษุ ภิกษุณี หรือว่าจะเป็นสามเณร หรือว่าจะเป็นอุบาสกหรือว่าจะเป็นอุบาสิกา ก็จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงศีล ว่าเรามีศีลอย่างไรบ้างเราได้ทำความงามอย่างนั้นอย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าเรามีศีล งามอยู่แล้วถือว่าเราได้เป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาแล้ว เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่า เมื่อเราทำความดีขึ้นมาแล้วนั้น ย่อมเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดความสงบสุข สงบสุขทั้งในครอบครัวสงบสุขทั้งในสังคม สงบสุขทั้งในประเทศชาติ สงบสุขทั้งในโลก ก็เพราะเหตุที่ว่าความงามของศีลนี่เอง เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีความอดทนเราจะต้องมี ความเพียร เราจะต้องมีความเข้าใจ ที่จะปฏิบัติตนของตน ทำความสำนึกให้เกิดขึ้นแก่ตัวของตนเอง ทำความรับผิดชอบให้แก่ตัวของตนเอง การแสดงเหตุผลให้แก่ตัวของตนเอง นั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำศีลของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใส เมื่อเป็นเช่นนั้น พุทธบริษัทจะงาม เรียกว่ามีกลิ่นฟุ้งไปหรือเรียกว่า มีกิตติศัพท์ฟุ้งไปว่าพุทธบริษัทเป็นผู้ที่มีความงามเป็นอย่างยิ่ง ตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเกิดการขาดศีลขึ้นมา จะเป็นท่านผู้ใดเป็นพระภิกษุก็ตาม หรือเป็นสมณเณรก็ตามภิกษุณีก็ตาม หรือจะเป็นอุบาสกก็ตามอุบาสิกาก็ตาม ถ้าผิดศีลขึ้นมา ท่านทั้งหลาย ก็กลายเป็นการว่าไม่ได้ช่วยรักษาพระพุทธศาสนาแล้ว เพราะว่า แค่ศีลในเบื้องต้นก็ยังทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เป็นผู้ที่ละเมิดศีลเป็นต้นว่าคดโกงบ้างสารพัดที่จะโกงสารพัดที่จะโกหกสารพัดที่จะหลอกลวงสารพัดที่จะมีความเห็นแก่ตัวมีความโลภไม่คำนึงถึง สิ่งอื่นที่เป็นทุจริต อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นพุทธบริษัทก็ไม่ได้ หรือจะเป็นพุทธบริษัทก็ถือว่ายังรักษาพระพุทธศาสนาไม่ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีความงามในการ รักษาศีลของเราแล้ว ไม่คดไม่โกงไม่ทุจริต มีความซื่อสัตย์มีความ รับผิดชอบสูงอย่างนี้ก็อยู่ในการที่เราเป็นพุทธบริษัท ต่อไปก็คืองามในท่ามกลาง ได้แก่สมาธิ สมาธินั้นเป็นส่วนประกอบที่มีความสำคัญ จิตใจของเราฟุ้งซ่าน จิตก็ไม่เป็นสมาธิ แต่พอเมื่อเวลาเราบริกรรมพุทโธพุทโธ จิตก็เป็นสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็สามารถผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตแล้วพลังจิตก็จะ นอนเนื่องอยู่ที่จิตเก็บไว้ที่จิตเป็นการถาวร ท่านทั้งหลายเมื่อท่านได้พยายามฝึกสมาธิให้มากขึ้นมากขึ้น ที่เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิหมายถึงสมาธิที่ถูกต้อง ในองค์มรรค องค์มรรคที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นั่นก็เรียกว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นท่านกำหนดเอาฌานสี่คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานอย่างนี้ แล้วก็พยายามทำให้มาก เมื่อทำให้มากขึ้นแล้วเนี่ย พลังจิตก็มากขึ้นเมื่อพลังจิตมากขึ้นเนี่ยก็สามารถควบคุมจิตใจได้ เมื่อควบคุมจิตใจได้เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นเมตตาธรรมจะเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง แล้วการรับผิดชอบสูงจะเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง การที่จะมีเหตุผลเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง เพื่อ เมื่อการ เกิดขึ้นซึ่ง พลังจิตและผลที่เกิดขึ้นออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยก็สามารถควบคุมจิตใจได้ ศีลต่างๆที่เคยล่วงละเมิด ก็จะเป็นผู้ที่ ไม่ล่วงละเมิดอีกต่อไป อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่ามีพลังจิตเป็นเครื่องควบคุม ถ้าหากว่ามีความขัดแย้งอะไรขึ้น แม้ว่าจะใหญ่โตเพียงแค่ไหน อาศัยพลังจิตมีเหตุผลสามารถลดระดับความขัดแย้ง ไม่ให้เป็นอันตราย ก็เป็นประโยชน์มากมายต่อครอบครัวเป็นประโยชน์มากมายต่อสังคม เป็นประโยชน์มากมายต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์มากมายต่อโลก แล้วก็ ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นปริโยสานกัลยาณัง งามในที่สุดคือปัญญา ปัญญานั้นหมายถึงโลกุตระปัญญา โลกิยปัญญาคือโลกิยปัญญานี้สมาธิก็สามารถช่วยให้โลกิยปัญญานี้เดินไปในทางที่ถูก เดินไปในทางที่สุจริตเดินไปในทางที่มีนโยบาย ไม่ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรใคร มีการให้อภัยแก่กัน นี่ก็ด้วยปัญญา มีปัญญาในการที่จะสร้างตัวของตนเองให้มีหลักฐานมีปัญญาที่จะช่วยบุคคลผู้อื่นให้พ้นไปจากความลำบากยากเย็น มีปัญญาที่จะแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆเพื่อที่จะให้เกิดความสงบขึ้นมา ในหมู่ชนนี่ก็เรียกว่าเป็นปัญญาโลกิยะ ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็เป็นปัญญาโลกุตระพิจารณาถึงวิปัสสนา วิปัสสนาก็พิจารณาให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์ซึ่งความเกิดและความดับ เมื่อพิจารณาได้เช่นนั้นแล้วความเบื่อหน่ายก็เกิดขึ้นเพราะว่าการที่จะดำเนินวิปัสสนาได้นั้นก็ต่อเมื่อมีสมถะเพียงพอ สมถะเพียงพอนั่นท่านเรียกว่า จุดพลังอำนาจ จุดพลังอำนาจนั่นคือเป็นที่เพียงพอของสมถะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็เป็นกำลังให้เกิดวิปัสสนาพิจารณาถึง ความเกิดความดับ เรียกว่ารูปังอนิจจังบ้าง เวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์มันก็เกิดการ ละกิเลสตามลำดับชั้นไปจนกระทั่งถึงชั้นสุดท้าย ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอธิจิตเตจะอาโยโค อธิจิตเตจาโยโคนั่นคือการประกอบ จิตที่มีความสูงยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ในพระพุทธศาสนานี้มีงามอยู่สามขั้น คือ อาทิกริยานางงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานกริยานางงามในที่สุดคือปัญญา เมื่อพิจารณาจริงๆโดยรอบคอบแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าพุทธบริษัทเนี่ยถ้าประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญานี่จะงามมากและมีความสุขมากท่านทั้งหลายพระพุทธศาสนาสอนให้พวกเราพากันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ดังที่ได้กล่าวมานี้นั่นเอง ด้วยเหตุนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทจงพากันพยายาม ปฏิบัติตนของตนโดยมาดูแลว่าเราได้ขาดตกบกพร่องอะไรบ้างก็หาหนทางแก้ไข ตัวของเรานั้น ไม่ใช่ว่าจะอยู่ไปกันตลอดโดยการไม่มีการตาย ถึงเวลาก็จะต้องดับชีพทำลายขันธ์ก็หมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องแก่แล้วก็ต้องตาย แต่การตายนั้นก็ตายไปแต่ร่างกายจิตใจนั้น ไม่ได้ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย เพราะเหตุนั้น ใจนี้จึงจะต้องไปถือกำเนิดเกิดต่อไปอีกในชาติต่อไป ถ้าเราทำความดีเอาไว้ช่วยกันรักษาพุทธศาสนาเอาไว้ เราก็จะมีความสุขในปรภพเบื้องหน้า ถ้าหากว่า เราไม่รู้จักทำบุญทานการกุศลใด หรือไม่รู้จักรักษาความงามอันนี้ไว้ เราก็เกิดไปในชาติหน้าก็จะได้รับความทุกข์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะ ที่เรามีอยู่นั่นแหละจะเป็นเครื่องรักษาตัวของเราให้เป็นพุทธบริษัทที่ดีได้สวัสดี
สาธุ